นะครับเสร็จแล้วเราก็ มาแก้นะครับก็คือ
ทุกครั้งที่แก้อาการก็ต้องวอร์มแล้วก็เปิดประตู ลม
Piriformis syndrome หรือว่าปวดตรงสลักเพชรเนี่ย นะครับ เราให้เราไขว้ขาอย่างนี้ อย่างนี้นะ ก้าวขาเข้ามา เดี๋ยวนะ ตรงหัวจาน
อาจารย์
นะไขว้มา
แก้อาจารย์ก่อนเลย
ไขว้
ให้อาจารย์แล้วกัน
นะเอาขาตรงนี้ล็อกตรงนี้ไว้ ดูนะฮะ
48 เท้า
เอาดูนะดู นะครับ ตรงนี้เราล็อกนี้ไว้ เสร็จแล้วก็ดันตรงนี้นะครับดันหัวเข่าเอาเข่ามา
โอ้ยเจ็บทรมานมากเลยเนี่ย
มันจะปวดตรงนี้นะตึงไหมใช่ไหม ตึงไหม ใช่ อันนี้คือเป็นการยืด กล้ามเนื้อแล้วก็ กล้ามเนื้อ piriformis ก็คืออยู่ตรงนี้ ผมที่โชว์ให้ดูนะทุกคนเห็นไหมฮะ piriformis เห็นยัง ทุกคนเห็นแล้วนะ
ครับ
นี่ยืดนะยืดก่อน
อย่าค้างนาน
นะครับ เป็นท่ายืดที่สำหรับแก้หมอนรองกระดูกทับเส้นได้ด้วยมันบรรเทา ของฝรั่งเขานะฮะ แล้วก็แก้กล้ามเนื้อตรงนี้ได้ด้วยคือการยืด นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์กางเกงก็จะหลุด
ไม่ต้องตอบอีกนะ
จะย้ำจะท้าทาย เดี๋ยวมันออกคลิป ปวดอีก
แซวแซวแซว
นะเดี๋ยว ลุกบ่อยนั่งบ่อยนะช่วยดันเข่าเนี้ยตอนนี้ให้ลูกค้าช่วยดันเข่านิดนึง นะครับเสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้ กดตรง กดเส้นประสาทไซติก เนี่ยตรงเนี้ย รู้สึกไหมฮะ ตึงมากไหม เนี่ยตรงนี้ช่วยดันนะครับตรงนี้ช่วยล็อกไว้ เนี่ยท่านี้โอ้โหสุดยอด
เส้นกลางขาป่ะครับ
ได้ฮะ
กดเส้นกลางขา
เนี่ย ถ้ายืดอย่างเดียวมันไม่พอนะ แต่ถ้ากดไปจะจืดเลยใช่ไหม เนี่ย
กดแล้วก็เลื่อนดันเขาเรียกว่าดันใช่ไหมฮะ
เห็นไหม
ดิ่งหรือว่าไงคะ
เนี่ยท่านี้พิเศษเลยนะครับ พิเศษใส่ไข่เขาเรียกพิเศษใส่ไข่
ดันไปหาลูกค้า
อย่างเงี้ยนะถ้ายิ่งยืดยิ่งปวด แต่ค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปนะไม่ใช่ว่ายืดทีเดียวเงี้ยนะ เดี๋ยวกล้ามเนื้อฉีก
ที่องอาจสง
นะ
ตอนนี้พี่ปวดสลักเพชรไหมฮะไม่ปวดใช่ไหมแต่ทำแล้วปวดเนาะ
ไม่ปวดอยู่แล้วอ่ะ
ปวดอยู่แล้วอ๋อ
ปวดสลักเพชรอยู่แล้ว
ปวดข้างหลังอยู่แล้ว
แต่แล้ว ตอนนี้เราก็มากดตรงนี้ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อ piriformis มันอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็คลาย ล็อกด้วย
ร้องดังๆฮะ
เป็นไงครับ ตึงไหม
มันลงไปค่ะ
ตรงนี้
อาจารย์กดแล้วดันเข้าหาสลักเพชรใช่ไหมคะ
เคลียร์
เขี่ย
ตรงนี้แก้พวกหมอนรองกระดูกทับเส้นได้ด้วย นะครับแล้วก็หมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยมันต้องนวดหลังคลายหลังด้วยต้องจัดกระดูกด้วย หลายอย่าง
เดี๋ยวนะ
เป็นไงครับ
ค่ะ
เบาไหม รู้สึกไง ฮะ ทำไมทิ้งหน่อยแล้วกัน อันนี้ทำสองข้างเหมือนกันนะ
ก็ต้องทำสองข้าง
มันจะมีอย่างอื่นด้วยนะ เดี๋ยวนะครับ
นี่ผ่านข้าง
ขอพื้นที่อาจารย์หน่อยฮะ
เมื่อกี้ไม่เคยเห็น
เหมือนช้างกลับตัวยังไงบ้าง กลับตัวลำบาก นะตั้งเข่าขึ้น ให้ลูกค้าช่วยดันเข่านิดนึง
อาจารย์ต้องโดดท่ายืดมั้งนะ
โอ้ไม่ไหวแล้วตายต้องตายเลย
ปล่อยให้อาจารย์เขาสอนเราไปก่อนใจเย็นๆอย่าไปขัดอะไรอาจารย์เขาเห็น
เนี่ยกดอย่างนี้นะ ยิ่งกดยิ่งปวดนะเพราะว่ามันโดน
ยืนไม่เห็น
เส้นประสาทด้วยนะครับ
ยืน
อะไรยืน
แล้วถ่าย
ยืนเปล่าค่ะคนถ่ายมัน
ยืน
นะ
มองไม่ยืน
แล้วค่อยขยับเข้าไปทีนิดทีนิดคือให้กล้ามเนื้อมันยืดก่อน นะ
เห็นไหม